สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านนะคะวันนี้นำผ้าทอยกดอกเป็นหกตะกอทอยกดอกสีธรรมชาติค่ะมาพบกับทุกท่านนะคะสนใจแอดไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะชมผ้าผืนแรกนะคะสวยมากๆเลยค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ เม็ดพริกไทยลายแบบนี้ค่ะลายดอกมะเขือแบบนี้นะคะทอสอดริมด้วยค่ะ เป็นผ้าสี่เม็ดนะคะผืนนี้เป็นผ้าสี่เม็ดสีธรรมชาติสวยๆเป็นลายดอกมะเขือนะคะ สีธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตไม่กางค่ะ ดอกมะเขือแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลย เด่นที่สีเหลืองสวยนะคะ ผืนนี้สวยค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวแล้วก็สอดริมบนล่างด้วยนะคะผ้าทอสอดริมบนล่างค่ะ สนใจนะคะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ สามพันสามร้อย บาท ผืนนี้สี่เม็ดนะคะ หกพันหกร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆราคาเบาๆนะคะ ร้านเราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ ผ้าสี่เม็ดค่ะผืนต่อไปนะคะ ผ้าสี่เม็ดอีกผืนหนึ่งนะคะลายดอกมะเขือ อีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นผ้า ทอยกดอกลายลูกแก้วสอดริมบนล่างนะคะดอกมะเขือแบบนี้นะคะ เป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะผืนละ สามพันสามร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะผืนนี้ ผืนต่อไปค่ะ อันนี้อีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้ออกฟ้าฟ้านะคะเป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะทอสอดริมบนล่างลายแบบนี้นะคะ สีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ สอดริมนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะลายแบบนี้ เป็นผ้าหกตะกอนะคะสีธรรมชาติค่ะ อันนี้ออกฟ้านะคะ ผ้าสี่เมตรนะคะผืนนี้ผ้าสี่เมตร สนใจทักมาค่ะ วันนี้ผ้าสี่เมตรมา เยอะนะคะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สอดริมบนล่างด้วยนะคะเนื้อสวยค่ะผ้าหกตะโกด้วยราคานี้ถือว่า ถูกมากๆนะคะ ผ้าถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็กว่าจะได้มาเป็นผ้าสี่เมตรหายากด้วยค่ะผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอสอดริมนะคะด้วยอีกผืนหนึ่งนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วสอดริมบนล่างนะคะ ลายแบบนี้ค่ะนาคน้อย เชิงล่างค่ะ นี่ค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่างสีธรรมชาตินะคะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าสีธรรมชาติราคานี้นะคะ ถูกมากๆค่ะ ทางร้านเราขายไม่แพงนะคะ ท่านใดรับไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พื้นต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ ลายระยะกษัตริย์ค่ะ ผืนนี้ระยะกษัตริย์สอดริมนะคะ สีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าสีเม็ดหมดเลยนะคะ วันนี้ผ้าสีเม็ดมานะคะ นี่ค่ะ ลายระยะกษัตริย์นะคะ วันนี้ระยะกษัตริย์สี่เม็ดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ระยะกษัตริย์นะคะหกตะโกโทยุกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่าง สีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าสี่เม็ดนะคะ ผืนนี้ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ต้นทุนมาไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละที่นะคะ แต่ละผืนนะคะ ผืนนี้ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ระยะกษัตริย์ค่ะ สีธรรมชาติสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้นำผ้า สี่เม็ดนะคะ ผ้าสีธรรมชาติมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้ใช้ไปเก็บสะสมเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ กว่าจะได้ผ้าสี่เม็ดมานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ รับไปดูแลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่ารับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ